ก็บวกเลยค่ะวันนี้
20 นาที
ค่ะ
จากโดนไป360,000อ๋อ300,000กว่าบาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาบวกเท่าไหร่กี่แสนถามหน่อย
200,000นะ
บวก200,000ก็คือสรุปว่าได้เท่าไหร่
500,000
500,000กว่าภายใน20 นาที
ใช่ค่ะ
โดยที่บูชาตะกั่วอวนนี่นะ
ค่ะ
โดยการที่มาหาอาจารย์มาดูดวงปรึกษาให้ไปทำบุญ
ใช่
แล้วก็เชื่อเรื่องตะกั่วอวนว่าจะส่งผลให้เกี่ยวกับการพนันโชคลาภแล้วหนูก็ทำสายเทาอยู่แล้วปรากฏว่าภายใน20
ค่ะ
นาทีได้กี่แสนนะ
560,000ค่ะ
560,000
ค่ะ
โอ้โห560,000แค่บูชาตัวนี้นะ หนูเชื่ออย่างนั้นของหนูใช่ไหม
ค่ะ
หนูก็เลยตั้งใจมาวันนี้เพื่อมาเสริมต่อ
ค่ะ ค่ะ
ในการมาลงนะก้าวหน้า
ใช่
อ๋อโอเค สรุปว่าหนูก็เลยเชื่อในแบบนั้น หนูก็เลยมา มีพยานบุคคลไหม มีพยานจริงๆไหมว่าเหตุนี้เรื่องจริง
ค่ะ
มีพยานไหม
นี่ค่ะ
หนูคนนั้นเป็นพยานได้ใช่ไหม ขอเรียกเข้ามาหน่อย เรื่องจริงไหม เรื่องจริงไหมเขาอยู่กับหนูจริงไหมอาจารย์ถาม
เรื่อง เรื่องจริงค่ะ
ใช่ค่ะอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
หน่อย อยากจะรู้มันจริงหรือเราเตรียมมาหรือยังไงเราอยากจะรู้เนี่ยถามสดๆกันเลยเนาะขอเรียกให้เขาอ่านได้ หนูขออนุญาตหน่อยโอเค หนู อยู่ในเหตุการณ์ทำให้ใกล้อาจารย์หน่อย หนูอยู่ในเหตุการณ์กับน้องใช่ไหม
อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
โอเคปรากฏแล้วน้องกรี๊ดไหมที่น้องรู้สึกว่าบวกในวันนั้นน่ะ
ก็ไม่ค่ะแต่คุยกับหนูว่าเออแบบ คือแบบทำแล้วเออมันจริงอย่างที่แบบอาจารย์บอกเลย
โอเค ทั้งที่หนูไม่น่าเชื่อเนาะเพราะว่าภายใน20 นาทีเองมัน เป็นอะไรที่เร็วเร็วเกินไปใช่ไหมล่ะ
ตอนแรก
ค่ะ
ตอนแรกก็คุยกันอยู่ว่าติดลบแล้ว
อ๋อติดแล้วโอเคโอเคครับโอเคโอเคคราวนี้ก็รู้สึกแบบ ไม่ได้แบบหวังให้คนมาทำในสิ่งนี้เนาะแต่มันเป็นแค่แนวทางในสิ่งที่ทุกคนมันมีอาชีพแต่ละบุคคลเนาะมันเป็นการทำมาหากินถูกไหมแล้วแต่บุคคลที่จะทำถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะทำสิ่งนี้แล้วจะได้เสมอแต่หนูอาจจะมีความเชื่อของหนูเพราะหนูไม่มีที่ไปแล้วอ่ะหนูทุกข์ใจอ่ะหนูไม่รู้จะไปปรึกษาใครอ่ะหนูอาจจะมาหาอาจารย์บังเอิญก็ดีหรือเรื่องจริงก็ดีเราไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ที่พิสูจน์ได้คือมันได้ผลในชีวิตหนูที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะอยู่ที่ความเชื่อ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ภายใน20 ทีได้560,000เลยเหรอ จากที่ติดลบ360,000
ค่ะ
โอ้โหมันก็ทำให้หนูชื่นใจเนาะ
ค่ะ
โอเคโอเควันนี้ก็เลยมาขอเสริมเพิ่มเติมเนาะและขออนุญาตอาจเป็นประสบการณ์จริงนี่เรื่องจริงนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ยืนยันได้อ๋อ
ใช่เพราะ หนูกับน้องจะอยู่ด้วยกันตลอด
โอเคนะอย่างงี้มีพยานบุคคลไงเนาะก็เรื่องจริงแต่หนูไม่ค่อยพูดเนาะน้องเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแบบแสดงแบบสีหน้าออก
ค่ะ
ใช่
ใช่ก็ขออนุญาตนะครับ
จะคุยกันอยู่แต่แบบสองคนเลยแบบเนี้
ค่ะ
โอเคนะขออนุญาตดีใจด้วยเนาะที่
ย
ค่ะ
ชีวิตดีขึ้นบวกขึ้นอย่างน้อยก็เสริมสนิทคนเพิ่มเติมเนาะโอเคครับ โห